สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สรุปสั้นหนังสือดี อี พี นี้เป็นสรุปหนังสือชื่อสู่จุดสุดยอดของชีวิตด้วยพีระมิดสามสุข ของผู้เขียนคนดังคุณชิออนคาวาสวะ นักเขียนชาวญี่ปุ่นนะครับ ทฤษฎีความสุขสามระดับที่จะสร้างความสมดุลอันยอดเยี่ยมแก่ชีวิตคุณ ทั้งด้านสุขภาพ ความสัมพันธ์ และความสำเร็จ โดยจะนำเอาสิบข้อคิดที่สำคัญที่ได้จากหนังสือเล่มนี้ไปฟังพร้อมๆกันเลยนะครับ ข้อหนึ่ง มารู้จักสารแห่งความสุขทั้งสามชนิด ความสุขของคนเราล้วนเกิดจากส่วนผสมของสารแห่งความสุขสามชนิด หนึ่ง คือความสุขแบบเซโรโทนิน คือความสุขจากการมีสุขภาพดีทั้งทางกายและใจของตัวเองและคนในครอบครัว สอง ความสุขแบบออกซิโตซิน คือความสุขจากความสัมพันธ์ ความผูกพัน การได้รับความรักและให้ความรักกับผู้อื่น มิตรภาพ และการเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนหรือสังคม สาม ความสุขแบบโดพามีน คือความสุขที่ได้จากความสำเร็จ การบรรลุเป้าหมาย เช่น ทรัพย์สิน เงินทอง และชื่อเสียงเกียรติยศ ข้อสอง ทฤษฎีความสุขสามขั้น สิ่งสำคัญคือ การจะมีความสุขให้ได้ครบทั้งสามชนิดนั้น เราต้องจัดลำดับความสำคัญให้ถูกซะก่อน ลำดับที่ว่าคือขั้นที่หนึ่ง ความสุขแบบเซโรโทนิน ขั้นที่สอง ความสุขแบบออกซิโตซิน และขั้นที่สาม ความสุขแบบโดพามีน จึงวาดออกมาเป็นพีระมิดสามขั้น ขั้นที่เราต้องให้ความสำคัญก่อนก็คือขั้นล่าง แล้วค่อยๆไต่ลำดับขึ้นไปถึงขั้นบน ข้อสาม ถ้าเราให้ความสำคัญกับความสุขผิดลำดับ ความสุของค์รวมของเราก็จะแย่ตามไปด้วย เช่น ถ้าเรามุ่งหวังแต่จะให้ความสำเร็จในด้านการงาน คือความสุขแบบโดพามีน และละเลยความสำคัญของสุขภาพตัวเอง คือความสุขแบบเซโรโทนิน สุดท้ายเราอาจเจ็บป่วยทั้งกายและใจได้ เช่นเดียวกัน ถ้าเรามีความสัมพันธ์ที่แย่ คือมีความสุขแบบออกซิโตซินที่แย่ เช่น ทะเลาะกับภรรยา หรือลูกไม่อยากเจอหน้า แม้เราจะประสบความสำเร็จในงานแค่ไหน สุดท้ายเราก็อาจไม่มีความสุขเลยได้ก็เช่นกัน ส่วนระหว่างสุขภาพและความสัมพันธ์ ลองจินตนาการว่าหน้าที่การงานของเรากำลังไปได้ดี ชีวิตครอบครัวกำลังไปได้สวย แต่อยู่ๆวันหนึ่งเราตรวจพบว่าเราเป็นมะเร็ง ความสุขทั้งหมดก็คงพังทลายอยู่ดี หรืออยู่ดีๆวันหนึ่งคนในครอบครัวของเราตรวจพบว่าเป็นโรคร้ายแรง ชีวิตเราก็คงเต็มไปด้วยความวิตกกังวล ดังนั้นสุขภาพคือพื้นฐานแห่งความสุขของทุกสิ่ง ข้อสี่ เรามีความสุขอยู่แล้วณตอนนี้ ความสุขแบ่งออกได้เป็นสองแบบ คือแบบ บี อี กับแบบ ดี โอ ความสุขแบบ บี อี คือความสุขที่เรามักจะมีอยู่แล้วในปัจจุบัน แต่เราหลงลืมไป เช่น การมีอาหารกิน มีสุขภาพดี มีคนคอยดูแลใกล้ชิดทุกวัน ความสุขแบบเซโรโทนิน และความสุขแบบออกซิโทซิน จัดเป็นความสุขแบบ บี อี ส่วนความสุขแบบ ดี โอ คือความสุขจากการที่เราได้รับคืนจากการออกไปทำอะไรบางอย่าง ยิ่งเราทำมาก ก็ยิ่งได้รับความสุขแบบนี้กลับมามาก ส่วนใหญ่จะยึดโยงกับเป้าหมายและความสำเร็จ ความสุขแบบโดพามีน คือความสุขแบบ ดี โอ ข้อห้า ความสุขเป็นกระบวนการไม่ใช่ผลลัพธ์ ความสุขเป็นภาวะที่เกิดขึ้น เดี๋ยวนี้ ตอนนี้ มันจึงเป็นกระบวนการ ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นเพียงตอนที่เราบรรลุเป้าหมาย แม้ตอนเราสำเร็จ เราจะได้รับความสุขแบบโดพามีน แต่นั่นก็เป็นสิ่งที่ไม่ยั่งยืน สิ่งที่เราเป็นอยู่ตรงนี้ ตอนนี้ต่างหากคือความสุขที่ยืนยาว และความสุขแบบ บี อี สามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ข้อหก ความสุขที่ยั่งยืน คือความสุขแบบเซโรโทนิน และความสุขแบบออกซิโทซิน เหมือนการทดลองเรื่องเงินเดือนที่พบว่า เมื่อคนเรามีเงินเดือนมากระดับหนึ่ง เราจะไม่มีความสุขเพิ่มขึ้นอีกต่อไป เพราะความสุขแบบโดพามีนนั้นสั้นแป๊บเดียวก็หายไป แต่ความสุขอีกสองประเภทนั้นหายไปได้ยาก เคล็ดลับสำคัญที่จะทำให้ความสุขที่เราได้รับยาวนานมากขึ้น จึงเป็นการมีความสุขแบบโดพามีน และมีความสุขแบบออกซิโทซินไปพร้อมๆกัน เมื่อสำเร็จหรือลุล่วงอะไรสักอย่าง ซึ่งทำได้ง่ายมากด้วยการมีความซาบซึ้งใจในสิ่งที่ทำ ข้อเจ็ด วิธีเพิ่มความสุขแบบเซโรโทนิน เจ็ดจุดหนึ่ง นอนหลับวันละอย่างน้อย หกถึงเจ็ด ชั่วโมง เจ็ดจุดสอง ออกกำลังกายทุกวัน ขั้นต่ำคือเดินวันละ ยี่สิบ นาที เจ็ดจุดสาม ออกมาเดินตอนเช้าสัมผัสแสงแดด เจ็ดจุดสี่ ตระหนักรู้ถึงความสุขเล็กๆที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน เจ็ดจุดห้า โฟกัสกับปัจจุบัน สนุกไปกับสิ่งที่ทำอยู่ตรงหน้า ลองพูดคำว่าวันนี้สนุกจังทุกๆวันก่อนนอน เจ็ดจุดหก สร้างเอาท์พุตด้วยการคุยกับตัวเองทุกๆวันวันละสามนาที เจ็ดจุดเจ็ด สร้างเอาท์พุตด้วยการเขียนบันทึกเชิงบวกกับตัวเองวันละสามบรรทัด แม้วันนั้นจะรู้สึกแย่แค่ไหนก็ให้มองหาเรื่องดีๆในแต่ละวันให้เจอ เจ็ดจุดแปด รู้จักจังหวะผ่อน ช่วงไหนชีวิตรีบเกินไป ลองหันมาทำอะไรช้าๆ ผ่อนคลาย ชาร์จพลังด้วยการอยู่นิ่งๆบ้าง ข้อแปด วิธีเพิ่มความสุขแบบออกซิโทซิน แปดจุดหนึ่ง สร้างความผูกพันกับคนรัก ครอบครัว เพื่อนฝูง และสัตว์เลี้ยง สร้างปฏิสัมพันธ์และอย่าลืมการสัมผัสทางกาย เพราะเป็นเทคนิคกระตุ้นให้ออกซิโทซินไหลออกมาได้ดีที่สุด แปดจุดสอง สร้างชุมชนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจ เพื่อกระจัดความรู้สึกว้าเหว่ สำหรับคนที่เพื่อนน้อย ลองค้นหาความสนใจของตัวเอง และเข้ากลุ่มคนที่ชอบอะไรเหมือนๆกัน แปดจุดสาม ลดเวลาโซเชียล เพิ่มเวลาการพบปะกันซึ่งซึ่งหน้า แปดจุดสี่ อย่าเลิกทำงาน เพราะเราจะรู้สึกไร้ค่าและกลายเป็นความว้าเหว่ได้ แปดจุดห้า สร้างความสนิทสนมกับผู้อื่นแบบลึกซึ้ง โดยอาจแบ่งออกได้เป็นสามระดับได้แก่ ครอบครัว เพื่อนฝูง และที่ทำงาน จัดลำดับความสำคัญแบบพีระมิด เหมือนพีระมิดสามสุข และหาคนสำคัญในแต่ละระดับสัก หนึ่งถึงสอง คน แปดจุดหก มีน้ำใจกับผู้อื่นเสมอ เพื่อเพิ่มความภาคภูมิใจให้ตัวเอง และลองจดบันทึกความมีน้ำใจของตัวเองให้ได้วันละสามเรื่อง แปดจุดเจ็ด รู้สึกขอบคุณและซาบซึ้งใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน และลองสร้างบันทึกความซาบซึ้งใจกับคนอื่น และสิ่งที่เกิดขึ้นวันละสามเรื่อง แปดจุดแปด เลี้ยงสัตว์เลี้ยง เพื่อเพิ่มความสำคัญของตัวเอง และการยอมรับนับถือตัวเองให้เพิ่มมากขึ้น แปดจุดเก้า เชื่อมั่นในผู้อื่น ไว้วางใจ และสนับสนุนพวกเขาอย่างต่อเนื่อง แปดจุดสิบ แต่งงานในจังหวะที่เหมาะสม เพื่อสร้างความสุขแบบออกซิโตซิน และก้าวข้ามภารกิจของชีวิตไปด้วยกัน ข้อ เก้า วิธีเพิ่มความสุขแบบโดพามีน เก้าจุดหนึ่ง ซาบซึ้งกับทรัพย์สินและเงินทองที่หามาได้ เพราะจะทำให้เราเกิดความพึงพอใจและเกิดความสุขต่อเนื่องระยะยาว เก้าจุดสอง ควบคุมความอยาก ไม่ให้มีมากจนเกินไป จนเกิดอาการเสพติด รวมถึงการดื่ม การเล่นเกม การใช้สมาร์ทโฟน เป็นต้น เพราะสุดท้ายถ้าเราเลือกทำสิ่งเหล่านี้มากเกินไป เราจะเสียทั้งเวลาและสุขภาพ แถมความสุขก็อาจไม่ได้เพิ่มขึ้นด้วย เก้าจุดสาม ตระหนักถึงการเติบโตของตัวเองในทุกๆวัน ไม่ต้องคิดถึงเป้าหมายใหญ่ เพียงแค่ลิ้มรสความสำเร็จเล็กๆ ก็เพียงพอแล้ว เก้าจุดสี่ ออกจากคอมฟอร์ทโซน ท้าทายตัวเองด้วยเรื่องเล็กๆในทุกวัน หาสิ่งที่ตัวเองรู้สึกใจเต้นตึกตักให้เจอ แล้วใช้มันนำทางการลงมือทำ เก้าจุดห้า เพิ่มความภาคภูมิใจในตัวเองด้วยการเพิ่มความมานะพยายาม เก้าจุดหก ให้คนอื่นเท่าที่ตัวเองไหว เก้าจุดเจ็ด ค้นหางานของชีวิต Least Work คืองานที่ต้องทำเพื่อการดำรงชีวิต Like Work คืองานที่ทำแล้วชอบ และ Life Work คืองานแห่งชีวิต เป็นงานที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ จงมองหา Life Work ให้เจอแล้วสนุกไปกับมัน ข้อ สิบ เปลี่ยนวิธีคิดเรื่องเงินทอง การท่องเที่ยว เล่น และการกินเพื่อเพิ่มความสุข สิบจุดหนึ่ง โฟกัสที่การใช้เงินแทนการหาเงิน เพราะคนที่ใช้เงินอย่างชาญฉลาด มักมีความสุขมากกว่าคนที่หาเงินได้มากๆ สิบจุดสอง ลงทุนกับการพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ เพราะเงินที่ลงทุนไปอาจให้ผลตอบแทนที่ประเมินค่าไม่ได้ สิบจุดสาม ซื้อประสบการณ์แทนการซื้อของ เพราะประสบการณ์อาจกลายเป็นอาวุธที่สำคัญได้ในอนาคต สิบจุดสี่ จงตั้งเป้าว่าจะทำงานเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นไม่ใช่เพื่อเงินทอง สิบจุดห้า ใช้เงินซื้อเวลาที่มีคุณค่าที่แท้จริง สิบจุดหก อยากได้ของแบบมีสติ ลองถามตัวเองหลายๆครั้งว่าของที่อยากจะซื้อตัวเราอยากได้จริงๆหรือเปล่า สิบจุดเจ็ด สนุกกับการใช้งาน สิ่งของต่างๆมีไว้เพื่อใช้งาน อย่าเอาแต่เก็บมันไว้เฉยๆ สิบจุดแปด สละและสะสางสิ่งของที่ไม่ได้ใช้ ปล่อยวางและอย่ายึดติด สิบจุดเก้า ระวังอาการขออีก ขออีกของตัวเอง โดยความรู้สึกซาบซึ้งใจกับสิ่งที่ตัวเองได้รับมา สิบจุดสิบ จงจำไว้ว่าตัวเลขคนดูคลิป ตัวเลขคนกดไลค์หรือคนกดแชร์ คือคนที่เอาสิ่งที่เราทำไปเป็นประโยชน์กับชีวิตของตัวเอง ไม่ใช่เพียงแค่ตัวเลขที่ทำให้เราเสพติดการหลั่งโดพามีน สิบจุดหนึ่งหนึ่ง ดื่มด่ำไปกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าจนเข้าสู่ภาวะลื่นไหล สิบจุดหนึ่งสอง แบ่งเวลาเที่ยวเล่นในทุกๆวัน และใช้การเที่ยวเล่นเป็นรางวัลให้แก่ตัวเอง สิบจุดหนึ่งสาม อย่าคิดว่าจะไปเพื่อกิน แต่เราไปเพื่อเจอคนอื่น เพื่อใช้เวลาดีๆร่วมกัน สิบจุดหนึ่งสี่ ใส่ใจในอาหารทุกๆมื้อ หนังสือเล่มนี้ว่าด้วยเรื่องความสุขสามมิติ คือความสุขด้านสุขภาพ ความสุขด้านความสัมพันธ์ และความสุขด้านความสำเร็จ ซึ่งความสุขทั้งสามด้านก็เชื่อมต่อกัน และเรียงต่อกันเป็นพีระมิดสามสุข โดยเราจะต้องทำฐานพีระมิดให้แข็งแรงก่อน จึงจะต่อยอดความสุขไปที่ขั้นบนของพีระมิดต่อไปได้ อย่างไรก็ตาม แมสเสจสำคัญจากหนังสือเล่มนี้ คือการที่เราควรหันไปโฟกัสกับความสุขด้านสุขภาพ และความสุขด้านความสัมพันธ์ให้มากขึ้น เพราะถ้าเราไม่ทำความสุขทั้งสองด้านนี้ให้แข็งแรงเสียก่อน เราจะไม่มีทางมีความสุขกับความสำเร็จได้เลย หรือเราอาจไม่สำเร็จตามที่คาดไว้ด้วยซ้ำ ดังนั้นเราควรวางแผนชีวิตตัวเองใหม่ แบ่งเวลาทำความสุขอีกสองด้านให้มากขึ้น ตามคำแนะนำของหนังสือ โอเคครับ สู่จุดสูงสุดของชีวิตด้วยพีระมิดสามสุขก็จบลง อย่าลืมติดตาม อี พี ต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ ทีมงานสรุปสั้นหนังสือดี ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ